ไอทีประจำบ้านสวัสดีครับ เอาสินค้าใหม่อีกหนึ่งตัวมาแนะนำนะครับ ต้องบอกว่าสินค้าตัวนี้ยืมเข้ามาเนื่องจากมีคนรู้จักซื้อมาใช้นะครับ เท่าที่ผมเช็คดูปัจจุบันนี้เหมือนสินค้ายี่ห้อนี้มี 3 รุ่นนะครับ เป็นตัวนี้เป็นรุ่นเล็ก แล้วก็ไม่มีที่เหยียบนะครับ ใช้วิธีกดเอาแล้วจะหมุนนะ เป็นถังซี่ๆที่เป็นพลาสติกนะครับ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งเป็นรุ่นที่ 2 ก็คือ Smart Spin Mop ตัวนี้ไม่มีที่เหยียบนะครับ แต่ว่าเป็นตะแกรงสแตนเลสนะครับ น่าจะคงทนขึ้น แล้วก็ราคาแพงขึ้นอีกนิดนึง แล้วก็รุ่นที่ 3 จะเป็นรุ่น เทอร์โบสปินม็อบ นะครับ ตัวนี้จะมีที่เหยียบนะ แล้วก็เป็นถังปั่นที่เป็นสแตนเลสนะครับ ทำให้ใช้งานได้ทนขึ้น แล้วก็รุ่นนี้เป็นรุ่นยอดนิยมนะครับ ที่ผมเอามารีวิวในวันนี้เป็นรุ่นที่ใช้งานน่าจะคุ้มค่าที่สุดแล้วเทียบกับที่ผมเคยใช้มารุ่นก่อนหน้านี้ที่รีวิวไป ผมก็มีส่วนในการแนะนำเขาด้วยนะครับ เนื่องจากว่าตัวเองใช้รุ่นก่อนหน้านี้ที่รีวิวไปแล้ว 2 คลิปนะครับ รู้สึกว่า รุ่นที่ควรจะแนะนำก็คือรุ่นที่มีถังเป็นสแตนเลสนะครับ ถังด้านในตัวนี้ แล้วก็มีเท้าเหยียบนะครับ สำหรับรุ่นที่ไม่มีเท้าเหยียบจะรู้สึกว่าจริงๆแล้วก็พอไหวนะ แต่ว่าใช้งานไปเรื่อยๆจะรู้สึกว่าเหนื่อย ก็แนะนำแบบมีเท้าเหยียบดีกว่า จริงๆถ้าเป็นไปได้ตรงนี้ควรจะเป็นสแตนเลสผสมอยู่ด้วยนะครับ แต่ว่าเขาเหมือนจะไม่มีขายแล้วนะ จะเป็นรุ่นที่เป็นพลาสติกอย่างเดียวก็โอเคนะครับสำหรับในกล่องก็จะมีใยถูพื้น 2 ห่อนะครับ ซึ่งผมถอดทดลองแล้ว แล้วก็ดูว่าเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ เท่าที่ดูเหมือนเดิมเลยนะ กับรุ่นที่ผมใช้งานอยู่ก่อนหน้านี้นะครับ ตัวนี้วิธีใส่ก็คือใส่เข้าไปเลย แล้วก็กดเข้าไปแบบนี้ หรือว่าจะใช้เท้าเหยียบก็ได้เนี่ยครับ ก็แน่นแล้วนะ โอเค นี่เลยนะครับ แน่นแล้ว ส่วนตัวไม้ถูนะครับ ตัวก้านตัวนี้ที่ให้มาก็แบบเดิมนะครับ เราสามารถที่จะต่อได้ยาวเป็น2ท่อน ได้มา2ท่อนแบบนี้นะครับ สังเกตดูวัสดุค่อนข้างดูดีมาก ดีกว่ารุ่นที่ผมใช้อีก รู้สึกว่าแข็งแรงเป็นสแตนเลสแท้นะครับ แข็งแรงมาก แน่นมากนี่นะครับ ทำให้เรารู้สึกว่าหนัก มากกว่าเดิมนะ มากกว่ารุ่นแรกที่ผมใช้ ส่วนตรงนี้เราสามารถหมุนตรงนี้ออกได้นิดหน่อยนะครับ หมุนเพื่อที่จะให้เขาสามารถที่จะเลื่อน ขึ้นเลื่อนลงได้ ถ้าเกิดเลื่อนลงเนี่ย จะเป็นหมุนแบบนี้นะครับ เอาไว้กระแทกนั่นเองนะครับ ออกแบบมาได้ดีนะสำหรับตัวที่เอาไว้ถูนะครับ ไม้ถูนี่ใช้งานได้ดีแน่นแข็งแรงนะครับ โดยรวมแล้วรู้สึกโอเคดีนะครับ ที่ออกแบบมาแบบนี้ เพราะว่าเราสามารถที่จะกระแทกลงแบบนี้ได้เลยนะครับ หลายๆคนถ้าเกิดเดินช้อปปิ้งตามห้าง ตามโฮมโปรตามอะไรพวกนี้น่าจะพอเห็นอยู่บ้างนะครับ คลิปนี้ก็เลยเอาสินค้ามาแกะให้ชม แล้วก็สิ่งสำคัญที่ผมอยากจะเอามาให้ท่านผู้ชม แล้วก็ คิดว่าตัวเองอยากจะเอามา recheck ด้วยนะครับ ก็คือสำหรับเฟืองตัวนี้เขาจะเป็นรุ่นไหนนะครับ เป็นรุ่นที่ผมเคยซื้อมาหรือเปล่านะครับ จริงๆก็มีเฟืองอยู่2สี สีขาวแล้วก็สีดำนะ ก็เลยจะเอามาแกะให้ชมกัน แล้วก็แกะเป็นเอาวิธีแก้ไขวิธีเปลี่ยนนะครับ เอาไว้ในช่อง YouTube เผื่อทุกคนต้องการอยู่นะครับ สำหรับตัวนี้ลองสังเกตดูจะมีน็อตอยู่ทั้งหมด 7 ตัวนะครับ ด้านล่าง มี 1 2 3 4 5 6 7 ผมแกะไปแล้วนะ ผมลองทดสอบก่อนหน้านี้นะครับสำหรับการถอดก็แค่หมุนน็อตออกเท่านั้นเอง แล้วก็การยกออกง่ายมากนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกัน ในการขันกลับเนี่ยต้องระวังด้วยนะ แต่การถอดไม่เป็นไรนะครับ บางทีขันแน่นไปตามแรงตัวเองอาจจะเกลียวหวานได้นะครับ ในการถอดก็ง่ายๆเลย เราก็แค่ยกออกแบบนี้นะครับ จริงๆเขาแยกส่วนนะ ส่วนนี้ส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งอยู่ตรงนี้ นี่นะ จะได้แบบนี้มา ในนี้จะมีลูกบอลเล็กๆอยู่เป็นลูกปืนนะครับ เล็กๆกลมๆนะ เท่าเม็ดข้าวโพดนะครับ อันนี้ต้องระวังหายด้วยนะ ลึกๆจะมีอยู่นะครับ เอาไว้หนุนแกนตัวนี้ต้องระวังด้วย แล้วก็ฝั่งด้านนี้ก็จะมีเฟืองอยู่1ตัวเช่นเดียวกันอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ผมทดลองแกะต้องระวังด้วยนะครับ เขาจะมีสลักอยู่แบบนี้นะ ดูชัดๆสำหรับสลักตัวเนี้ย เราห้ามงัด โดยตรงต้องแงะแงะนิดนึงนะครับ ลองสังเกตดูใกล้ๆตรงนี้ พอดูสลักนะครับ ถ้างัดตรงนี้อาจจะหักได้นะ ตรงนี้บินไปนิดนึงแล้วนะครับ เวลาที่เราแงะตัวนี้เขาจะเป็นพลาสติก เขาจะเกี่ยวอยู่กับร่องตัวนี้ด้วยนะครับ ต้องระวังแตก ไม่แน่ใจว่ามีอะไรหรือเปล่านะ ตรงนี้ แล้วก็เฟืองที่ให้มาสำหรับรุ่นนี้จะเป็นสีออกเทาๆนิดนึง ฟ้าๆเทาๆนะครับ ตัวนี้เป็นเฟืองที่หมุนธรรมดานี่แหละนะครับ จริงๆเหมือนเฟืองสีขาวสีดำนะ ขนาดเท่ากัน ลองดูที่ตัวเฟืองนะครับ เฟืองที่ขายอยู่รุ่นใหม่จะเป็นตัวนี้ที่ผมถอดออกมาเมื่อสักครู่นะครับ แล้วก็ที่วางขายอยู่ในตลาดร้านค้าออนไลน์จะมีสีดำ กับสีขาว นะ ลองดูนี่นะครับ มาลองทดสอบหมุนดูนะครับ ตัวที่มากับเครื่อง เขาจะวางอยู่แบบนี้ คว่ำอยู่นะครับ นี่นะ ส่วนตัวสีดำเราคว่ำดูลองหมุนดู นี่นะครับ เป็นการปิดเหมือนกันนี่นะ ถ้าหมุนอีกด้านนึงจะฟรีเหมือนกันเลยนะครับสองตัวนี้จะเหมือนกัน แต่ว่าเฟืองสีขาว ถ้าเราลองดู มันจะเป็นการหมุนเปิดขวดนี่นะ หมุนกลับด้านทวนเข็มนาฬิกา ตัวนี้ไม่ได้ จะต้องเป็นใส่ตัวสีดำนะครับ ตัวสีดำกับตัวสีเทาเหมือนกัน ถ้าใครจะซื้ออะไหล่แนะนำให้ซื้อตัวนี้ต้องเป็นตัวสีดำนะครับ ขนาดเท่ากัน ความสูงเท่ากันนะครับ ตัวเฟืองเท่ากัน เป๊ะเลย ผมทดสอบแล้ว ใส่กันได้นี่นะใส่แทนเลยนะครับ2ตัว ใส่ไป2ตัวเลยนะครับ ทดสอบนี่นะ เหมือนกัน ด้านเดียวกันนะครับ สำหรับตัวแกนของ Swash รุ่นนี้อยู่ที่ขนาดประมาณ 8 มิลนะครับ แล้วก็ตัวเฟืองที่มาพร้อมกับตัวเครื่องนะครับ เป็นขนาด 26 มิลนะครับ นี่นะ ประมาณ 26 มิล บวกลบนิดหน่อยเนื่องจากเป็นพลาสติกนะครับสำหรับฟันเฟืองก็เดี๋ยวเราดูด้านล่างนะครับ ประมาณ 25 กว่าๆนี่นะ ฟันเฟืองขบกันอาจจะไม่ได้เป๊ะนะครับ เนื่องจากว่าเป็นพลาสติก แล้วก็ฟันเฟืองไม่ได้สมมาตรด้วยนะครับ ผมลองวัดให้ดูประมาณ 25 กว่าๆนี่นะ สีดำหมุนด้านเดียวกันนะครับ สำหรับวิธีเปลี่ยนก็ง่ายๆเลย ในนี้ผมใส่ลูกบอลไปแล้วนะครับ กลมๆนะตรงกลาง แล้วก็ เอาเฟืองดำใส่เข้าไปนะครับ หลังจากนั้นก็ปิด ฝา ปิดด้านไหนก็ได้นะครับ เป็นแค่สลัก โอเค นี่เรียบร้อย กดเข้าไปแล้ว พร้อมใช้นะครับ สำหรับฝั่งด้านหน้านะครับ ก็เช่นเดียวกันหมุนน็อตออกแล้วก็เปลี่ยนนะครับ ข้างในนี้จะมีลูกบอลอยู่เหมือนกันนะ เราก็จะเห็นเฟือง สีเทาแบบนี้นะครับ เราจะแทนที่ด้วย สีดำก็ได้นะครับ ที่ผมมีอยู่ ลองให้ดูเลย ถอดออกลองดูก่อนนะครับ ถ้าเกิดแน่นไปนิดนึงก็คลายออกหน่อยหนึ่ง โอเค เรียบร้อยนะครับ ก็โอเคแล้วนะ ในการประกอบกลับเข้าไปนะครับ ก็ต้องระวังนิดนึง มักจะมีตัวนี้หลุดออกมานะครับ วิธีง่ายๆ ก็แนะนำว่าให้เราคว่ำใส่แบบนี้ แบบนี้ก่อนนะ เราค่อยคว่ำนะครับ แล้วก็ให้ลองกำดูนิดนึงก่อนจะขันน็อตนะครับ ว่าโอเคหรือเปล่าเนี่ยนะ โอเคแล้วนะครับ ให้ลองเช็คนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดเรากดลงไปแล้วหมุนถูกด้านนะ ต้องหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ ก็โอเค ตัวนี้ด้วยนะครับ โอเค ถูกแล้ว สำหรับคนที่ซื้อถังปั่น Swash รุ่นปัจจุบันนะครับ ช่วงประมาณปี 2020 ถึง 2021 นะครับ เฟืองที่ได้มาจะเป็นเฟืองสีเทาตัวนี้นะ แล้วก็ถ้าเกิดจะเปลี่ยนต้องการเปลี่ยนอะไรต้องเป็นรุ่นนี้นะครับ สีเทาจะเหมือนกับสีดำนะครับ ถ้าค้นหาในร้านค้าออนไลน์หรือร้านใต้คลิปที่ผมแปะลิงก์ไว้ให้ก็ได้นะครับ สามารถซื้อได้เลย ผมซื้อมาเปลี่ยนเองเช่นเดียวกันนะครับ ตัวสีขาวไม่ใช่ ตัวสีขาวจะเป็นรุ่นเก่านะครับ ถ้าเป็นรุ่นนี้ ที่ผมรีวิวอยู่นี่จะเป็นสีดำกับสีเทาเหมือนกันนะครับ สีขาวเอาไว้เปลี่ยนรุ่นอื่น ลองเช็คการหมุนดีๆนะครับ ถ้าเกิดว่า ไม่แน่ใจทักมาถามผมก็ได้นะครับ ว่ารุ่นไหนเป็นรุ่นไหน จริงๆแล้วเราสามารถลองได้ด้วยตัวเองนะครับ หาหลอดหรือหมุน คว่ำลงแล้วหมุนดูว่าเป็นทวนเข็มหรือตามเข็มนะครับ ประมาณนี้นะ สำหรับใครที่มีคำถามก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ผมตั้งใจจะยืมเข้ามาแกะเพื่อที่จะดูว่าเฟืองเป็นรุ่นไหน แล้วก็สามารถใช้ตัวไหนสีอะไรทดแทนได้บ้าง ก็ทราบมาแล้วอย่างที่อธิบายไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ